สวัสดีค่ะ FC ที่รักทุกท่าน ทั้ง FC ในประเทศและ FC ต่างแดนค่ะ วันนี้บ้านนิดวีแฟมิลี่จะมานำเสนอเมนูแกงเปอะหน่อไม้ค่ะ ส่วนประกอบที่จะใช้ในการทำเมนูแกงเปอะหน่อไม้ มีอะไรกันบ้าง ไปติดตามรับชมเดี๋ยวนี้กันเลยค่ะ ในถ้วยนี้เป็นหน่อไม้สดนำมาสับต้มสุกแล้วค่ะ นี่ก็คือข้าวเบือก็คือข้าวเหนียวที่แช่น้ำไว้นำมาตำรวมกับพริกขี้หนูกะเหรี่ยง และพริกขี้หนูแดงจินดา หอมแดงและเกลือตำแค่พอหยาบๆฟักทองนำไปปอกเปลือกล้างทำความสะอาด และนำมาหั่นเป็นชิ้นใหญ่นิดนึงค่ะ บวบเพื่อนๆจะใช้เป็นบวบเหลี่ยม หรือบวบงูก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นบวบเหลี่ยมนะคะนำมาปอกเหลี่ยมออก แล้วหั่นเป็นชิ้นๆค่ะ ชะอมล้างน้ำให้สะอาด และนำมาเด็ดเตรียมไว้ค่ะ ส่วนเห็ดจริงๆแล้วอยากได้เป็นเห็ดฟาง แต่เนื่องจากหาเห็ดฟางไม่ได้ เลยใช้เห็ดออรินจิ และเห็ดขอนขาวแทนค่ะ เห็ดออรินจิจะดอกอวบขาวเชียวค่ะ ล้างน้ำสะอาดแล้วนำมาหั่นค่ะ พริกขี้หนูจะใช้สองอย่างคือพริกขี้หนูกะเหรี่ยง และพริกขี้หนูแดงจินดา ล้างน้ำสะอาดแล้วนำมาเด็ดไว้ค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีคนอร์หมูสองก้อน ผักต่อไปที่จะใช้ก็คือใบแมงลัก ทางภาคอีสานเรียกว่าผักอีตู่ค่ะ อันนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะ ในการทำแกงเปอะหน่อไม้ ก็คือน้ำใบย่านางค่ะ ซื้อแบบที่เขาคั้นสดขายมาเลยค่ะ นี่ก็คือวัตถุดิบอีกอย่างที่ขาดไม่ได้ ก็คือน้ำปลาร้าค่ะ ตอนนี้วัตถุดิบทุกอย่างก็จัดเตรียมพร้อมหมดแล้วค่ะ ต่อไปเราจะไปลงมือทำแกงเปอะหน่อไม้กันเลยค่ะ ไปค่ะไปค่ะ ตามไปชมเดี๋ยวนี้กันเลย นำหม้อตั้งเตา เอาน้ำใบยะนางใส่ลงไป แอดวีบซื้อมาทั้งหมดสองถุง จะใส่หมดสองถุงเลยค่ะ เปิดแก๊สใช้ไฟแรงๆ ปิดฝาหม้อตั้งทิ้งไว้ รอให้น้ำใบยะนางเดือดค่ะ พอน้ำเดือดก็ใส่คนอร์ลงไปสองก้อน ตามด้วยเครื่องแกงข้าวเบือ ก็คือข้าวเหนียวที่แช่น้ำไว้ และนำมาตำจนละเอียด ใส่พริกขี้หนูแดงจินดา พริกขี้หนูกะเหรี่ยง หอมแดง และเกลือ ตำพอหยาบๆก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ถ้าชอบเผ็ดๆก็ใส่พริกเยอะหน่อยค่ะ แล้วคนๆๆให้เครื่องแกงละลายค่ะ ตั้งทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่ง รอให้น้ำเดือดค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนำหน่อไม้ต้มสุกใส่ลงไปค่ะ คนๆๆ แป๊บหนึ่งให้หน่อไม้กระจายไปทั่วๆหม้อค่ะ ขั้นตอนต่อไปให้นำน้ำปลาร้าใส่ลงไปสักหนึ่งกระบวยก่อนค่ะ เพราะว่าน้ำปลาร้าก็เค็มอยู่แล้ว และอีกอย่างหนึ่งข้าวเบือที่ตำไว้เราก็ใส่เกลือลงไปบ้างแล้วค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปแล้ว ให้คนๆๆไปสักแป๊บหนึ่ง ตั้งต่อไปตั้งต่อไป รอจนกว่าน้ำแกงจะเดือดค่ะ โอเคค่ะ น้ำเดือดพล่านดีแล้ว นำฟักทองใส่ลงไปค่ะ เลือกฟักทองต้องเลือกด้ามหนาๆเหนียวๆค่ะ ฟักทองจะได้ไม่เละง่ายค่ะ คนฟักทองให้กระจายไปทั่วๆหม้อ ตั้งทิ้งไว้สักพักหนึ่ง รอให้ฟักทองนิ่มสักนิดหนึ่ง แต่ไม่ต้องถึงกับสุก เพราะยังมีผักอย่างอื่นที่ต้องใส่อีกหลายอย่าง ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวฟักทองจะเละค่ะ ตั้งทิ้งไว้แค่พอให้น้ำเดือด น้ำเดือดแล้วใส่บวบตามลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนคนคนบวบไปทั่วๆหม้อค่ะ พอน้ำแกงเดือด ใส่เห็ดออรินจิ และเห็ดขอนขาวลงไปเลย แล้วนำพริกแดงจินดากับพริกขี้หนูกะเหรี่ยงใส่ลงไปเป็นเม็ดๆค่ะ หรือเพื่อนๆจะทุบเม็ดพริกก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ หลังจากนั้นก็คนๆๆผักค่ะ พอบวบกับเห็ดสุกให้ใส่ชะอมและใส่ใบแมงลัก หรือทางอีสานเรียกว่าผักอีตู่ค่ะ ใส่ผักอีตู่เยอะๆ หอมดีหอมดี แล้วปิดแก๊สเลยค่ะ เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ แกงเปอะหน่อไม้ ร้อนๆ หอมหอมค่ะ ทำง่ายง่ายค่ะ ไม่ยุ่งยากกับการปรุงเลย ใส่แค่เกลือ คนอร์ และน้ำปลาร้าแค่นั้นเองค่ะ ลองไปทำทานดูนะคะ เอฟ ซี ถ้าเป็นคนที่อยู่ทางภาคอีสานก็จะถนัดมากกับเมนูนี้ค่ะ แต่ถ้าเป็นคนทางภาคอีสานทำ เขาจะใส่ชูรสค่ะ แต่เผอิญแอดนิดแอดวีบไม่ทานชูรสนะคะ เลยใส่คนอร์ก้อนหมูแทนค่ะ หน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ลองไปทำทานดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ขอ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน ช่วยกดไลค์กดแชร์ และคอมเมนต์ข้อความดีๆไว้ใต้คลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้นิดวีแฟมิลี่ได้ทำคลิปดีๆมานำเสนอต่อไป และอย่าลืมกดกระดิ่งให้เป็นสีดำไว้ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา ย